บริษัทเรือเร็วลมพระยาทำพิธีปล่อยเรือลำใหม่เพื่อร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวหมู่เกาะทะเลอ่าวไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากผู้บริหารบริษัทเรือเร็วลมพระยาจำกัดว่าทางบริษัทได้จัดพิธีปล่อยเรือลำใหม่ โดยมีการนิมนต์พระสงฆ์จำนวน เก้า รูป สวดเจริญชัยมงคล เพื่อเป็นสิริมงคลแก่คณะผู้บริหารและเรือลำใหม่ นายเมธีจันทรัมพร ประธานกรรมการบริหาร บริษัทเรือเร็วลมพระยาจำกัด พร้อมด้วยผู้บริหารประกอบพิธีปล่อยเรือลำใหม่ชื่อพระลานลงน้ำ ซึ่งเป็นเรือคาตามารันที่ต่อขึ้นภายในอู่ต่อเรือในจังหวัดระยอง สำหรับเรือพระลานเป็นเรือคาตามารันแบบสองท้อง มีความเร็วสูง เป็นเรือลำที่ แปด ของทางบริษัท ซึ่งมีขนาดความยาว ยี่สิบสี่ เมตร สามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง สองร้อย คน โดยทางบริษัทเรือเร็วลมพระยาจำกัดจะนำมาให้บริการผู้โดยสารที่เดินทางมายังเกาะสามเกาะในอ่าวไทย เส้นทางจังหวัดชุมพร เกาะเต่า เกาะพะงัน เกาะสมุย และจังหวัดสุราษฎร์ธานี ทั้งนี้บริษัทเรือเร็วลมพระยาจำกัดคาดว่าจะนำเรือลำใหม่ชื่อพระลานให้บริการได้ในต้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้
เรือลำนี้คือเรือพระลานเนี่ยเราสร้างนะครับนะที่ยืนอยู่นั่นแหละครับ อายุท่านมากแล้ว แต่ตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มๆตั้งแต่ผมก็หนุ่มท่านก็หนุ่ม นะเรามาได้เรามาได้เจอกันในโอกาสนั้นด้วยความหนุ่ม จึงได้เกิดเรือที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นได้ในประเทศไทย นะครับ เรือลำนั้นก็คือเรือพระลาน ชื่อเรือพระลานนั้นก็เป็นชื่อเรือลำเดิม อย่างน้อยๆก็ได้เป็นเกียรติรำลึกถึงความหลัง เพราะคนเราต่างต้องมีความหลัง ความหลังอันนั้นมันจึงปรากฏ ขึ้น ด้วยความ มีโชคมีชัย ในเรือลำนี้ เรือลำนี้จึงได้เขียนข้างใต้ชื่อว่าเอ่อเป็นอักษร สองพัน รำลึกถึงปีเกิดของมันเมื่อปี สองพัน นะครับ ถ้าทุกคนเนี่ย วันนี้เรากำลังเดินอยู่ในอุโมงค์มืดนะครับ พื้นเพของมันอาจจะขรุขระอาจจะเป็นกาบหนามแหลกแหลม แต่ว่าถ้าทุกคนมองไป ไกลที่สุดแล้วยังเห็นแสงหัวไม้ขีดสักนิดเดียวเนี่ย ขอให้พวกเรารู้ว่าเราจะกลับมาแล้วเราจะเดินไปให้ถึง และขอขอบคุณผู้มีเกียรติทุกท่าน
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพระยาจำกัด ต้นทานรีสอร์ทแอนด์สปา อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช